เอาเลยครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่อยู่ตรงหน้าจอทุกคนเลยนะครับ นะห่างหายกันไปนานเลยนะครับ งานเยอะบรรลัยเลย นะ กว่าจะได้มาเล่นนี่นานจริงๆนะครับ แหม มาก็ mission ที่ 11 นะครับ แหม คิดถึงจริงๆเลยเกมนี้ เอาอะไรดี มีตั้ง 3,110 นะครับโอ้ยลืมไป อันนี้อัพ อันนี้ก็ลืมอีก โอ้ อัพเต็มหมดแล้วนะครับเมื่อกี้ เอ๊ะเอาไหนดีวะ เอานี้แล้วกัน ออฟ นะครับ เวลามัน ตกลงมาเราก็จะได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปเก็บลำบากนะครับ ไป เฮ้ย มา เราจะเจอใครวะ รูปร่างอย่างนี้นี่ ใหญ่จริงๆ part นี้เราจะ เจอ บอสตัวไหนนะครับ แหม มา เปิดมาก็ฟันเลย สำหรับตัวนี้ค่าโคตรยากนะครับ มันต้องได้ระดับอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตายที เอ้ย B แล้ว B B A แล้ว A มานี่ ขอจับ ฟัน ฟัน บึ้ม เอ S แล้ว S อีกนิด อีกนิด บึ้มไป อีกหน่อย จับ ตายดิ อีกนิดเดียว เอ้ย อีกนิดเดียว อย่าเพิ่ง S แล้ว Double S เอ้ย เอ้ย อีกนิดเดียว โอ้โห ยังไม่ตายอีก โอ้ Triple S เฮ้ย ได้ที กว่าจะได้ โอ้โห โคตรยาก มา ฟันต่อ เกมนี้ไม่มีอะไรมาก ฟันจับนะครับ ไม่มีอะไรเลย ฟันจับยิงอยู่แค่นี้แหละ ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ย โห ไม่ทันไรอีกแล้ว เฮ้ย จะมีสักครั้งไหมเนี่ยที่เข้ามาแล้วไม่เจอแบบเนี้ย มานี่ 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 ไม่ มาใกล้ๆหน่อยคิดถึง ฟันด้วย ขอจับหน่อย โคตรคิดถึงเลยเนี่ย ไม่ต้องนะครับ ไม่ได้แดก เอ้า เฮ้ย ฟันไม่โดนโถเฮ้ย จะ มาระเบิดอะไรตอนนี้ เอ้ย ไอ้นี่ด้วย ไอ้บอสใหญ่ นี่ เป็นหัวหน้ามันใช่ไหม มานี่เลย ไอ้นี่ต้องแปลงร่างครับ ไอ้ มานี่ โอเค จับ ตาย ตาย ตายไป ขอฟันหน่อย โอ้โห เอ้ย อีกนิดเดียว แดงแล้วตาย บึ้มไป บึ้ม โอ้โห ไม่ตาย อึดอะไรขนาดนั้น โอเค แม่ แตก เพะ เพลง นะ ไป เดี๋ยวที่เพิ่มเลือดนะครับ มา ลิฟต์ลงมา นี่ลิฟต์หรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ฮะ ขึ้นมา มีอะไร เป็นทางนะครับ ถ้าเข้าวาร์ปนี้ก็จะไปโผล่วาร์ปข้างล่าง จะไปทำไมล่ะ ไปเลย เราเดินหน้าอย่างเดียว เปิดประตู ไป มาเต้นอะไร มาเต้น แหม มาเต้นเป็นฮิปฮอปนะครับ ไอ้นี่ก็เดินโซเซ สงสัยกินเหล้าเยอะ ไป monster เมื่อกี้นี่แป๊กแปลก เดินไปเดินมา โซเซ โซซัดโซเซนะครับ สงสัยคงจะดื่มเยอะ ไป โอเค โดดข้ามไปเลย โอ้โห นี่ไม่ขึ้นไม่ลง มา อันนี้ มานี่ โอเค แหม เป็นสเต็ปนะครับ ไอ้นี่อะไร ไอ้นี่อะไร แหม มา ขอจับหน่อย suplex อึช ตายไป ขอจับอีกหน่อย แม่ นี่ ทิป ไม่ต้องลุก อ้าว ชิบหาย ลุกแล้ว โอ้ โอ้ อย่า โอ้โห หาย เป็นไง <laughs> ไม่มีใครสู้เราได้หรอก ล้อเล่นนะครับ ถ้าตายมานี่เงิบเลย ตายนี่งิดเลยครับ ทำไมมันต้องขึ้นเป็นทีละชั้นวะ ทีละ step ทีละ step โอ้ ขึ้นครั้งเดียวได้ เฮ้ย ไอ้นี่อีกตัว นี่ เป็นลูกน้องก็ อยู่ส่วนลูกน้องไป เอาฟันไปไหนวะ นี่ โอ้โห double โดนสองตัวเลยครับ ตายไปเถอะ ตายไป โอ้ อย่าเดินเข้ามา อย่าเดินเข้ามา สงสัยมันมาแล้ว บอสใหญ่ มาใช่ไหม ใช่ไหม ช่างมันเถอะ นี่ไง ไอตัวดาบมาละ ไม่ต้องลุก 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 ไม่ต้องหนี เอ้ย เกือบ ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก โอ้ย อย่าหนีดิ มันฟันไม่โดนรู้ไหม ขอจับหน่อย suplex super suplex แถมถีบให้ด้วย จับหน่อย เบิร์ด เนี่ย เท่นะครับ มีอะไรอีกอะ อ๋อ ลิฟต์ก็ลงมา อ๋อ เราต้องมาเปิดตรงนี้ แล้วก็ลงไป ไป ไป โอ้ ไฟไม่ถึง อะไรอะ อ๋อ มันคืออะไรเนี่ย ช่างไว้เถอะ ไป ไม่สู้ เสียเวลา เราจะไม่สู้กันนะครับ ไก่พวกลูกกระจอก แค่นี้เอง คาซิน อะไร อะไร เจออะไร โอ้โห เขาควายไว้เนี่ย นั่น โอ้โห อะไร เล็ง อ๋อ ไอตัวการ เนี่ย สวยไหมล่ะ กูคิดอยู่แล้ว มึงต้องเป็นตัวต้นคิด อะไร ยกมือขึ้นมา อะไร อะไร จะโผล่มา อะไร เฮ้ย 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 โอ้โห อึ้งเลย อึ้งเลยอ่ะ โอ้โห คิริ คิริไปอยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะ โอ้โห คิริ โอ้โห เนโรนี่ เงือบเลยครับ คิริอยู่ นั่น เล็งอีก เฮ้ย อย่าไปเล็ง เดี๋ยวปืนลั่นโดนคิริ เห็นหรือเปล่า พลังของข้าน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า มันยิ่งใหญ่นักนะ ไม่มีทางที่เจ้าจะเอาชนะข้าได้ มันสวยงาม มันไม่จริงหรอก ฉันจะช่วยเธอ เชื่อฉันนะ ขอร้องเชื่อฉัน ร้ายกาจทำได้ไงอะ โคตรชั่วเลยนะไอ้นี่ แต่แกจะเอาชนะข้าได้ยังไง ไม่รู้เหรอพลัง ของเซเวียน่ะมันมาก โอ้โห มาสู้ อะไรโอ้โหไม่ได้แดกไม่ได้แดก อย่าหนีดิอย่าหนีเอ้ยเอ้ยอย่าหนีเอ้ยเอ้ยโอ้ยเกือบไป ไม่ได้แดก นี่ มานี่หน่อย ขอชกหน่อยชกชกบัวขาวมาเองโอ้โหไม่ใช่เนโร่แล้วเนี่ยบัวขาวโอ้โห เละเละชัวร์ อีเอาไปอีกนัด <laughs> เจ็บไหมล่ะน้อง ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก โอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยเกือบ อะไรอะไร ไอ้ไม่ได้แดกหรอกครับไม่ได้แดกโอ้ยอย่าหนีดิ อย่าหนีอย่าหนี เกือบไปแล้ว ขอจับหน่อยอีก ต่อยไปหลายทีแล้ว ตายเฮ้ยตายตายตาย นี่ตายตายไปตาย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  ลดไปแล้วนะครับเกินครึ่งหลอดแล้ว โอ้ยกูเกลียดเกาะมึง เกลียดเกาะเกลียดเกาะอย่าโอ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยโดน ชิปอ่ะโอ้เอ้ยยังไม่ได้แดก เอ้าเอ้าเอ้าทำไมไม่ฟันอ่ะ จับ ฟันแล้วจับนะครับ นี่ เมื่อกี้เงียบๆไปนี่ไม่มีอะไรนะครับใช้สมาธินะครับ โดนโดน หน้าหันเลย อ้าวคาสินอย่าหนีดิโอ้โหป๊อตนี่ว่า อะไรอะไรยิ้มแหมยิ้มแบบเจ้าเล่ห์นะครับ โอ้โห มึงสู้ไม่ได้นี่มึงใช้ โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ ตายแล้วตายแล้ว เอ้ยโอ้โห ชิบเกือบไปแล้วนะมึง แปลงร่างหมดอีกเอ้ยเอ้ยโอ้ย เอ้ย กูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูอยาก อย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนี อย่าหนี อย่าหนีดิ อย่าหนีโอ้ยโถ่เอ้ย หนีอีกแล้ว มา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  เฮ้ยหลบโอเคแหม่ไม่ได้แดกไม่ได้แดกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดก อยู่ไหนอะ โอ้ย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 เกือบ ไม่ได้แดก โถ่เอ้ยโถ่โอ้ย ได้แล้วจบกันนะทีนี้ เป็นการต่อยครั้งสุดท้าย แหมนี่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 รั้ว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  เอ้ย จบ มันจบแล้ว ดาบยามาโตะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกือบไปแล้วครับ แม่งโคตรชั่ว เอาคิริมากัน ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะ โอ้โหดันเต้ตำนานดันเต้ อะไร มันยากใช่ไหมที่จะเชื่อดันเต้เหรอ ข้ารู้ว่าเจ้าไม่เชื่อหรอก แต่ว่า เดี๋ยวก็รู้ เจ้ายังมีทางเลือกจะอยู่ข้างข้าหรือข้างมัน แน่นอนแล้วพระเอกจะไปเลือกข้างไอ้ตัวร้ายทำไม อ้าวโอ้โหเล่นเล่นเอาอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหดาบยามาโตะอุตสาห์ซ่อม เลือดของสปาร์ด้า อยู่ในดาบนี้ เราจะใช้ดาบเปิดประตูนรก ให้ปีศาจมันออกมาเป็นครั้งสุดท้าย อะไรนั่นโอ้เคโดมาช่วยโอ้โห มาอย่างเท่ เนโรวิ่งมึงกูจะให้กูวิ่งยังไงเนี่ยกูถูกจับอยู่ กูจะวิ่งยังไง เคโด ไม่ โอ้แกไม่น่าหักหลังฉัน ทำไม ฉันมีความฝันโลก ที่ฉันอะไรวะ มึงบอก อะไรเนี่ยเซเวีย มันไม่ใช่เรื่องจริงอะไรวะแต่ ใช้ อะไรเนี่ย คนหักหลังก็ต้องตายนะครับ ข้าอุตส่าห์รักเจ้า ทำกับข้าอย่างนี้ เออ อ๋อ เลือดไหลเป็นโลหิต ไม่ต้องการเจ้าอีกแล้ว หมดประโยชน์ก็ฆ่าทิ้งนะครับ อ้าวเสื้อแดงแน่นอนดันเต้ชัวร์ป้าบ แหมไม่ต้องมา ไม่ต้องมาทำหน้าเก๊กหล่อก็ได้เว้ย นี่ก็อีกคน โอ้ เธอมันกอเลียนี่ ที่จริงแล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ชื่อกอเลียนะครับ มันชื่อทิชนะครับ ทิช มันปลอมตัวเป็นกอเลียนะครับ กอเลียไอ ผมสีเงิน ไอผู้หญิงคนนั้นนะครับ นะ ไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ หาย เอ้า มึงว้าปันตรงนี้อีก ไม่รู้เหรอว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นของข้า กูคงจะรู้หรอก ฮ่าฮ่าข้าจะหยุดโลกนี้ ฮือฮือฮือ จะฮ่าฮ่าฮ่าทำไม มือเริ่มกลายเป็นสีดำแล้วอะ เฮ้เคส เฮ้น้องชาย ฉันมาช้าเกินไปหรือเปล่า ไม่มีคำพูดอะไรที่จะดีกว่านี้แล้วเหรอ
So melodramatic. Besides, if you die without giving my sword back,
ช่วยดูแลดาบของข้าดีๆด้วยนะ
Then come and get it.
อ้าว <laughs> โชว์นิ้วควยให้นะครับ เมื่อกี้ เวิร์บพัง ก็คือแบบตกใจนะครับ ก็ ดันเต้ก็แบบ งงเลยนะครับ เงิบเลย ดันเต้เงิบนะครับ ที่เนโรมันชูนิ้วกลางให้ <laughs> ในห้วงความฝัน เจอใคร โอ้ คิรี่นั่นเอง นั่น กำลังลอยอยู่นะครับ โอ้โห ตาสลึมสลือ สงสัย เพิ่งหลับนะครับ คิรี่
I failed to save you.
ผมช่วยคุณไม่ได้ อะไร จะเอื้อมมือ เอ้า เอ้า โถ่เอ้ย อีกนิดเดียวเอง เนโร่ ขอบคุณ ฮะ คิรี่ คิรี่ หมวกสีดำ อือหือ ผมจะเชื่อคุณ คิรี่ โอ้โห บรรยากาศ มาคุมาเองเลย อื้อหือ นั่น อ๋อ มันเป็นข้างในของไอตัวเซเวียนะครับ เซเวียก็คือไอตัวใหญ่ๆ เมื่อกี้นะครับ เนโรก็อยู่ตรงกลาง นะ พระเอกอยู่ตรงกลางหน้าอกนะครับ ก็ต้องมาช่วย เดี๋ยวดันเต้ก็ไปช่วยนะครับ ต่อไปเราจะได้เล่นตัวดันเต้นะครับ ได้เล่นตัวดันเต้แทน เพราะเนโรโดนจับไปแล้ว เพราะฝีมือยังไม่เข้าขั้นนะครับ โดนจับไปแล้ว นั่นมีวงเวทอยู่ข้างหลัง แหม นี่ขำ ฮ่าฮ่า เห็นหรือเปล่า มีปีกด้วย เออ ช่างมันเถอะ มีปีกแล้วไงวะ โถ่เอ้ย เฮ้ ไหวไหมเนี่ย มันเอา จะทำลายโลกนี้ มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว มันต้องการดาบยามาโตะคืน สปาร์ด้าช่วย กำจัดมันที่อะไรวะไม่ใช่หรอก <laughs> ไอ้นี่ไม่ต้องมีอะไรนะครับ คือไอ้ที่ผมแปลไว้ทั้งหมดนี่คือผมมั่วเอานะครับ มั่วเอาทั้งหมดเลยนะ อย่าหวังนะครับว่าผมจะเก็บจะแปลออกนี่คือไม่ใช่เลยครับ นี่คือผมมั่วล้วนๆเลยนะครับ ใช้ verb to เดานะครับ นี่ถ้า เป็นข้อสอบนี่คง ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ตกหมดแน่นอน
Looks like you've got a rep to live up to.
ดันเต้ นายคิดว่าไง มีทางอื่นด้วยเหรอ มั่วนะครับ มั่วล้วนๆ <laughs> ไม่มีอะไรก็มั่วล้วนๆนะครับ พูดไปก่อน ขอร้อง ช่วย คิรี่และ เนโร ประคองแล้วก็หายไป ป้าโถเอ้ย เศร้าเลย หายเลย ก็ดีนะครับ นะ จะได้ไม่ต้อง เสียค่าทำศพนะครับ ก็หายไปเลย นะ <laughs> โอ้โห เขาเศร้านี่ดราม่านี่เรามาพูดเรื่องอะไรเนี่ย
I'll sweep the city and evacuate the people.
ก็ไม่มีหลุมฝังศพให้นะครับ หายแล้ว
You want to switch?
ฮะ อะ โอเค โอเค ใจเย็น ไม่มีแผน มันตูมจริงๆเว้ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มันว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร ไม่ต้องใส่ใจนะเมื่อกี้คือเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกันนะครับ อย่าไปได้ยินอะไรเลยนะครับ เมื่อกี้ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ part นี้ mission ที่ 11 นะครับ ต่อไปเราก็จะได้เล่นตัว ดันเต้ละ มา ก็ไม่ได้ ขาดหายไปนานนะครับ งานเยอะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกันใน part หน้า ขอบคุณครับ